กดถ้าถ้าเกิดโดดกด F อีกทีหนึ่งมันจะเป็นกลางฮะถ้าเกิดมีนะฮะ
มันไม่เห็นมีในตัวเลยอะ
ใช่ผมว่าโดนแกงแล้ว
ต้องทดสอบคุณขนมปัง
โดนแกงแล้ว
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น
หรอโอเค
เคสตัวอย่าง
หนึ่งสองสามพึบ ไม่ไหม
ไปแล้ว
มันไม่มี
เรียบร้อย
อุ้ยแปลกๆคำถามแปลก
หมายถึงว่าไม่เคยป่วยเหรอ
ๆไม่เคยป่วย
หมอเยอะโคตร
วังนี้มาเยอะครับท่านผบ
โจกับพี่น้องขนมปัง
หมอเห็นหมอบอกว่าถ้าเกิดเข้ามาให้มาเอาตังค์ที่หมอ
เดี๋ยวก็มา
เฮ้ยใครบอก
จำได้อยู่
เราคิดเอาเองแล้วเราอะคิดเอาเองแล้ว
เออสีน้ำความจำดีนะบอกไว้ก่อน
หมอโยโย่ไปไหนครับ
เอ้ยแต่แต่จริงๆชื่อชื่อชื่อน่ารักมาก
มีท้าทายอำนาจมืด
ขอบคุณค่ะ
ผ่านมือผมมาแล้วคนเนี้ยพี่ก๊อต
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยขอโทษครับท่านผอ
ว่าไงผมปัง
แหมแหมแหม
เบื่อจริงๆเสียงหวานๆแล้วแฝงไปด้วยความแบบคมบาดคมเนี่ยทำอะไรอยู่อะสีน้ำ
ได้ข่าว
ไม่ได้ทำอะไรเขาบอกว่าให้ให้ลองมาโรงพยาบาลดู
อืม
ได้ข่าวจากนอกโลกมาว่ามีคนบอกคิดถึงขนมปัง
อืม
อืมนั่นน่ะสิ
ใช่คนแถวนี้หรือเปล่านะแฝงตัวหรือเปล่านะทำไปไม่รู้เรื่องหรือเปล่านะ
ผมไม่ใช่คนอย่างนั้นฮัลโหลฮัลโหล
ทำอะไรสีน้ำไม่เห็นเคยเจอเลยคือไม่เคยป่วยเลยไม่เคยมานอนโรงพยาบาลเลย
ไม่เคยป่วย
เทียบ
เข้ามามันต้องฟาร์มอ่ะก็เลยค่อยเข้า
ระวังหลุดนะระวังหลุดนะไวริสระวังหลุดนะ
อุ้ยทรงผมทรงนี้สวย
ผมมีผมมีคนซ้อมตำรวจละชายหาดสวิตตี้สวิตตี้
ทรงผมทรงนี้สวยจัง
สีน้ำอยากเป็นหมออ่ะ
ไป
ไปทำทรงผมทรงนี้
จะพอเลย
จะทำอะไรสวิตตี้ทำอะไร
สวิตตี้บอกว่าอยากมีอะไรทำก็เลยชวนไปจกปูนบอกว่าเดี๋ยวจะไปสอบตำรวจด้วย
ตึงเลยดิ
ไม่ครับ
ถ้าสีน้ำนี่คือเป็นอะไรเนี่ยมือ
นี่ไง
ให้หลัง
เฮ้ยโอ้ยซ้อมมาดีว่ะ
อย่าอย่าทำอย่างนี้ต่อหน้าผอหมอนะครับเพราะผอหมอที่นี่หื่นมาก
ผอหมอผอหมอหมอผอแต่งตัวไม่เรียบร้อยเลยอ่ะ
เฮ้ย
ท่านี้คือ
หมอหมอเอาหมอเราเราอธิบายให้คุณสีน้ำเขาฟังหน่อยสิ
ทำไมแต่งตัว
อันนี้คือ
อย่างเงี้ย
อันนี้เป็นยูนิยูนิฟอร์มของผอครับ
ผมไม่สามารถจะยืนผมไม่สามารถจะยืนอยู่ข้างหน้าสีน้ำได้จริงๆขออนุญาตก้ม
โอ้โห
ตัวงอเลยครับผอ
ไม่ธรรมดา
แปลกๆอันนี้แปลก
ผบ
หยอกหยอกหยอกไปละไปละไปละครับไปละครับ
เจอกันเจอกันไปก่อนเจอกัน
ๆครับ
ขนมปัง คิดถึงนะ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
เออใช่
รู้ตัวแล้วไง
ทำไมโรงพยาบาลมันรวยอย่างนี้
ใช่ผีที่มาป่วนโรงพยาบาลตอนนั้น
ผมยังไม่รู้เรื่องเลยฮะแต่ผมรู้ว่ามีคนมาบอกคิดถึงผมเลยต้องรีบบอกไปก่อน
ผบครับมีคนบอกคิดถึงหมอขนมปังประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าคนแล้วครับ
เมื่อกี้ไป
ใกล้ถึงคิวหนูหรือยัง
เมื่อกี้ไปร้านอาหารก็คือ
คิวคิวหน้าครับ
ไปร้านอาหารก็คือกลับมาไม่ได้อะเอางี้ดีกว่าทุกคนบอกว่าไม่ต้องกลับ
ใช่เหรอ
เออขนมปัง
ซื้อข้าวค่ะ
popular เลยเกิน
ขนมปัง
อะไร
ขนมปังบอกสิคิดถึงพี่ไหม
คิดถึงคิดถึง
เอออย่าไปบอกคิดถึงใครนะเข้าใจไหมอ่าได้ยินครับได้ยินครับ
อ้าวแล้วเรือขนมเค้กผมครับ
ไปจกปูนละไปจกปูนละ
พี่ก๊อตพี่ก๊อตเดี๋ยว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 
พี่ก๊อตไปโอ้พี่ก๊อตไปจกปูนแล้วล่าสุด
มันโดดร่มยังไงผมอยากโดดบ้างอะ
ก็กระโดดลงมาจากฮอแล้วก็กด F ครับ
เอ้ยไม่มันต้องซื้อร่มก่อนเปล่า
ไม่พอเราขึ้นฮอปุ๊บมันก็จะมีร่มอยู่ในตัว
เอาเหรอโอเค
โดดลงมาได้เลย
กด F ค้างป่ะไม่ต้องแค่กดทีเดียว
ใช่กด F ทีเดียวแล้วถ้าเกิดแล้วถ้าเกิดกดกดอีกทีนึงจะเป็นการจะเป็นการ landing ลง
โอเคเดี๋ยวไปลอง
ไปไปด้วยลองด้วยดิ
มันทำได้จริงเหรอพวกเราทำได้จริงเหรอไม่ได้มีเฉพาะตำรวจเหรอ
บ้าตำรวจก็ไม่มี
อ๋อเหรอทำอะไร
ก็เวลาเวลาขึ้นฮอปุ๊บปุ๊บอะลองลองหมุน scroll เมาส์อะ
หมุน
มันจะเห็นมันจะเห็นร่มชูชีพอยู่ในตัว
อ๋อโอเค
ไปไหมฮะไปที่โรงพยาบาล
ไปไหมฮะไปไปไหมฮะไป
เดี๋ยว
ลองเหรอ
ไปลอง
เดี๋ยวค่อย
อยากลองอยากลอง
อยากลองทำไง
อยากลอง
เอา
เห็นบอกขึ้นฮอขึ้นฮอแล้วก็เลื่อน scroll เมาส์ฮะ
ขึ้นฮอแล้วก็เลื่อน scroll เมาส์แล้วมันก็จะมีร่มออกมาใช่ไหม
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะ
ไม่มันมันไม่มีในตัวแต่ว่ามันมันลองดูใครก็ได้ขับเพราะว่าปังจะเป็นคนโดด
โดดหมดลำเลยฮะ
เดี๋ยวพาวเดอร์มีอีกไหมฮะเหลืออีกที่หนึ่ง
ไม่เอา
ขนมปังจะไปโดดที่ไหนครับ
เออโดดที่ไหนดีอะ
ไม่เห็นมีเลยอะ
เขาโคเคนไหมฮะ
ไม่มันต้องโดดก่อนแล้วก็นี่หรือเปล่า
เขาบอกว่าเลื่อน scroll เมาส์แล้วจะเห็นว่ามันมีร่มอะฮะไม่เห็นมีเลย
สิบแปด
ไม่เห็นมีเลยไม่เห็นเหมือนกัน
สิบแปด
มันต้องโดดก่อน
โอเคครับ
จะลองใช่ไหมฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไปหนึ่งฮะ
ขึ้นขึ้นขึ้นโดดตรงนี้แหละ
มันมันต้องสูงสูงครับมันต้องสูงสูง
ได้ครับ
ไม่เห็นขึ้นเลยไม่เห็นมีเลยอะ
อาจจะต้องลองโดดก่อนครับ
โดดแล้วกดอะไรอะเมื่อกี้เขาบอก
กดกดถ้าถ้าเกิดโดดกด F อีกทีหนึ่งมันจะเป็นกลางฮะถ้าเกิดมีนะฮะ
มันไม่เห็นมีในตัวเลยอะ
ใช่ผมว่าโดนแกงแล้ว
ต้องทดสอบคุณขนมปัง
โดนแกงแล้ว
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น
หรอโอเค
เคสตัวอย่าง
หนึ่งสองสามพึบไม่ไหม
ไป
ไม่เห็นมีมันไม่มี
เรียบร้อยเตรียมรับคุณขนมปัง
เตรียมเตรียมเตรียมรับคุณ
อะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ลองโดดแล้วฮะ
ล่มล่มไม่กลางเหรอ
ไม่มีฮะโดนแกงฮะ
แกงฮะแกงหม้อใหญ่
ตรงไหนเอ่ย
มันไม่มีโล
ใช้โทรศัพท์ไม่ได้ด้วยนะ
เดี๋ยวพี่เขาบอกว่าหลอกหมอไป หมอปังไม่ถูกโฉลกกับที่สูง
อ้าวแล้วหมอหมอโยโยโยอยู่ไหนโยหายไปไหนแล้ว
นี่ไง
อยู่แล้ว
ข้างหลัง
เหลี่ยมตลอดแล้วบอกคิดถึงใช่ไหม
อ๋อไม่เป็นไรผมกินส้มตำไปแล้ว
ไหนใคร
หมอนมปังโดนแกง
หมอมากันเยอะจังเลย
ไม่เห็นมี
ไม่น่าลองเลย
ร่มเลยอะ
โดนแกง
โดนแกงแกงหม้อใหญ่
ทำอะไรอ่ะ
แกงหม้อใหญ่เลย
พี่กอจีบอกว่าหน่วยงานมีร่มในตัว
โดนผอโดนผบตรแกงฮะว่าขึ้นขึ้นฮอแล้วจะมีร่ม
อ๋อโดดลงมา
ใช่
ใช่
นี่มันหมอขนมปังเป็นที่เป็นนักบินที่เก่งในโรงที่สุดในโรงพยาบาลใช่ไหม
ใช่ฮะ
ใช่ครับ
หลอกง่ายมาก
ถ้าผมอุ้มคุณไดมอนด์แล้วผมตุยคุณไดมอนด์ก็ลงไม่ได้ดิ
ใช่ปังก็ว่างั้นอะไรนะ
อย่าเลยดีกว่า
หา
หาอีกแล้วหาเรื่องบออีกแล้ว
หาทำอีกแล้ว
ตอนแรกตอนแรกก็อยากรู้นะ
ดีตก
อยากลองแต่คิดไปคิดมาเอออย่าเลยดีกว่า
แกะหม้อใหญ่
ถอดหน้ากากด้วยนะครับ
มีขยะส่งให้ผมก็ได้นะครับ ผมจะเอาไปขาย
พี่ก็จีไปไหนล่ะ
ก็จีกับสอนอไปเลย <laughs> ทำไมกดไปแล้วมันไม่ติดเหรอ
มันไม่มี
หรือมันต้องเลื่อนไปในนั้นก่อนเปล่าต้องเลื่อนเป็นเป็นเป็นล่มก่อนกดโดดเปล่า
ก็เลื่อนแล้วมันไม่มี มันไม่มีมันไม่มีพี่
อ่ะแสดงว่าเป็นเฉพาะตำแสดงว่าได้เฉพาะตำรวจเปล่าอย่างเงี้ย
เออนั่นน่ะสิ
ลองคุณ
ผมว่าโดน
ปังลองไปลองฮอตำรวจดูไหมฮะ
โอ้ย
ไม่เอา
เบื่อวงขยะนี่ยังเลย
พอเถอะ
ส่งขยะเก่งจริง
ๆเพราะว่าฟังไม่ค่อยถูกโฉลกกับที่สูงสักเท่าไหร่นะ
Everything you know is in your mind.